สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ ทุกคนวันที่ 7 มีนาคม 2567 นะคะ ทุกคนวันนี้ใจเขียนตกนะคะ ทุกคนลืมคำว่าลาวนะคะ ทุกคนค่ะ 7 มีนาคม 2567 นะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปคำนวณนะคะ ทุกท่านก่อนที่จะไปดูแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจทำมาให้นี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวัน ก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนเหมือนกับตัวเด่นนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าเลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้อง มาดูนะคะทุกท่านค่ะมาดูวันที่ 6 ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวันที่ 7 นะคะ วันที่ 6 นะคะพี่น้องใจให้เด่น 0 และ 2 นะคะ บนมา 6 3 2 ล่าง 5 6 นะคะ ทุกคนวันนี้เด่นที่จะให้มา 2 นะคะ วิ่งรูดมา 2 เข้าคู่ 2 3 3 2 คู่ตัวเด่นไม่มาเนาะพี่น้องเข้าคู่ตัวไม่เด่นนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้เลขเด่นประจำวัน 4 กับ 9 วันพุธหลุดนะคะ ทุกท่านเอามาต่อพี่น้องมาต่อวันที่ 7 นะคะ ทุกคนสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนมันก็มีเข้ามีหลุดทุกมือเนาะพี่น้องเนาะเราก็ไม่สามารถทราบได้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเด้อพี่น้อง FC ค่ะวันนี้ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนเสียงอาจจะเบานะคะ พี่น้องใจเจ็บคอพี่น้องค่ะใจเบาได้ซ้ำนี่นะคะ ทุกคนพยายามจะเปล่งออกมาให้เยอะๆแต่ว่ามันก็เจ็บคอแล้วพี่น้องอากาศทั้งหนาวทั้งอุ่นทั้งหนาวทั้งอุ่นสลับกันนะคะ ทุกคนมันก็เลยไข่เลยพี่น้องไข่แตกนะคะ ทุกคนมาดูนะคะทุกท่าน จากที่ใจคำนวณแนวทางจากแนวทางที่ใจคำนวณได้นะคะ ทุกคนเว้ากับผิดพี่น้องคะเดี๋ยว FC บางท่านจอบจับผิดกับจอบเอ๊ะพี่น้องเว้าผิดน้อยเดียวก็ว่าได้นะคะ ทุกคนโอ้ยใจกระเงิดเด่นอยู่ที่1และ6นะคะ ทุกคนค่ะ1นะคะ15คู่ความน่าจะเป็นนะคะ แนวทางที่ใจคำนวณให้นี้นะคะ ทุกท่านค่ะคือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ1นะคะ15 12 10 6ค่ะทุกท่าน 61 65 60 63ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ16 16 61นะคะ ใจจะมาจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านดูนะคะเลขเด่นประจำวัน พฤหัสบดีอยู่ที่เลข5และเลข0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เด้อพี่น้อง เลข5และเลข0นี้ FC ทุกท่าน สามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะนำไปใช้ได้เลยนะคะ มาดูค่ะ เด่นแยกอยู่ที่1และ6นะคะทุกคนเด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น1510นะคะ มักบ่เนาะพี่น้องค่ะ6นะคะ6560นี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนส่วน12และ63จะหาความน่าจะเป็นไว้ให้นะคะ FC ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ให้ผ่าน เช่นเคยนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับหวยลาวสามัคคีนะคะวันที่7มีนาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ